Hello，大家好，欢迎大家来到这个播客，跟杨老师学中文。我是主播杨丽群，我在泰国曼谷给您带来的精彩学习汉语和聊聊中国的节目。สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือ PODCAST ค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการหลักของ PODCAST นี้นะคะ PODCAST นี้จะนำเสนอรายการเรียนภาษาจีน แล้วก็การพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับจีน มาสู่คุณผู้ฟังจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ วันนี้เรามา Chit Chat China กันค่ะ วันหยุดตรุษจีนผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่งานกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งเพิ่งเริ่มต้นขึ้นค่ะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังได้ดูพิธีเปิดงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ มันเรียบง่ายปลอดภัยแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจตามเป้าหมายของผู้กำกับแล้วก็ทีมงานจัดพิธีเปิดหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ตามวันนี้เราซื้อไม่ขอพูดถึงงานกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวค่ะ แต่เราซื้ออยากจะแนะนำนักกีฬาปิงปองหญิงของจีนท่านหนึ่งค่ะ เธอเป็นอดีตแชมป์โลกหลายรายการเลยนะคะ หวังว่าหลังจากฟังประวัติความเป็นมาของเธอแล้ว คนที่กำลังท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจเนี่ยจะมีพลังใจฮึดสู้ขึ้นมาด้วยสปิริตนักกีฬาของเธอผู้นี้ค่ะ ลองติดตามฟังดูนะคะ เติ้งย่าผิงเกิดที่เมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ เนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่เป็นนักกีฬาทั้งคู่เลย เธอจึงได้เติบโตมาข้างๆโต๊ะปิงปองค่ะ พ่อของเธอเริ่มสอนให้เธอตีปิงปองตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ แล้วก็พยายามฝากให้เธอได้เข้าร่วมกับทีมประจำมณฑลนะคะ แต่เส้นทางการเป็นแชมป์โลกของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะเธอต้องถูกปฏิเสธจากโค้ชนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอตัวเตี้ยเกินไป แต่ด้วยเลือดนักกีฬาที่มีอยู่เต็มตัวของเธอ เธอจึงไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ สี่ปีหลังจากที่เธอถูกปฏิเสธนั้น เธอได้ฝึกซ้อมฝีมือการเล่นปิงปองอย่างหนัก วันละ สิบสาม ชั่วโมงทุกๆวันเลยค่ะ เจ็ดวันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ด้วยความพยายามแล้วก็มุ่งมั่นไม่ย่อท้อของเธอทำให้เธอคว้าแชมป์การแข่งขันเยาวชนประเภทต่างๆมาครองได้ ตั้งแต่อายุเพียง แปด ขวบเท่านั้นเองค่ะ และในที่สุดนะคะ เธอก็ได้เข้าร่วมทีมประจำมณฑล เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับประเทศค่ะ และจากนั้นในวัยเพียง สิบห้า ปี เธอก็ได้เข้าร่วมทีมชาติจีนด้วยค่ะ หลังเข้าร่วมทีมชาติจีนได้ไม่นาน เธอก็ได้ไปคว้าแชมป์โอลิมปิกครองเหรียญทองถึง สี่ เหรียญนะคะ จากโอลิมปิกในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเธอก็ยังได้เป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสแกรนด์สแลมด้วย ตลอดเส้นทางนักกีฬาอาชีพของเธอนะคะ เธอได้เป็นแชมป์โลกถึง สิบแปด รายการ แล้วก็ครองตำแหน่งนักกีฬาปิงปองหญิงมือวางอันดับหนึ่งของโลก ติดต่อกันถึง แปด ปีค่ะ เส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพของเติ้งย่าผิงน่าจะไปได้ยาวนานนะคะ แต่แล้วในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เติ้งย่าผิงต้องอำลาจากการเป็นนักกีฬาอาชีพที่เธอรักมาก เนื่องด้วยเหตุผลทางสุขภาพค่ะ คุณหมอแจ้งว่าถ้าเธอเล่นกีฬาอาชีพต่อไปเนี่ย เธอจะต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเลยค่ะ มรสุมชีวิตลูกนี้ช่างหนักหน่วงนัก เสมือนความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเธอได้พังทลายลงมาโดยสิ้นเชิง แต่เติ้งย่าผิงไม่ใช่คนยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ เธอเลือกที่จะกลับไปเรียนต่อหลังเกษียณจากการเป็นนักกีฬาอาชีพในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะ เธอเข้าเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยชิงหัวในสาขาภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งนับเป็นงานหินสำหรับเธอที่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ เอ บี ซี กันเลยนะคะ จากคนที่เรียนแย่ที่สุดในชิงหัว เธอสามารถเรียนจบระดับปริญญาตรีในเวลา สี่ ปีค่ะจากนั้นก็ไปเรียนต่อโทที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เรียนต่อเอกที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้อย่างสำเร็จค่ะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ มาดูหน้าที่การงานของเติ้งย่าผิงกันบ้างค่ะ ในด้านหน้าที่การงานนะคะ เธอได้ร่วมงานด้านการกีฬากับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล สำนักงานการกีฬาแห่งชาติจีน เธอเป็นผู้มีบทบาทอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการเป็นตัวแทนประเทศจีน สมัครเป็นเจ้าภาพงานกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี สองพันแปด นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานกีฬาโอลิมปิกปักกิ่งปี สองพันแปด ด้วยค่ะ เรียกว่าเธอทำงานหลากหลายมากนะคะ เกี่ยวกับด้านการกีฬาโดยเฉพาะค่ะ พูดถึงความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน เติ้งย่าผิงเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ เธอต้องผิดหวังในการสมัครเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เธอเล่าว่าในครั้งนั้นเธอพยายามสุดๆนะคะ ที่จะทำให้ชาวต่างชาติรู้ถึงศักยภาพของจีนให้โลกรู้ว่าจีนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประเทศจีนปลอดภัย แล้วก็มีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูพร้อมเป็นเจ้าภาพได้สำเร็จนะคะ แต่แล้วเธอก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเมืองซิดนีย์เป็นไปเพียง สอง คะแนนค่ะ ในปีนั้นนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ แปด ปีต่อจากนั้นค่ะ คือในปี สองพันหนึ่ง เธอก็ได้เป็นทูตประเทศจีนเพื่อสมัครเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอได้เตรียมตัวอย่างดีค่ะ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเมื่อ แปด ปีก่อน จัดทำข้อมูลประชาสัมพันธ์ แล้วก็หาผู้สนับสนุนที่มีอิทธิพลต่อความคิดของชาวต่างชาตินะคะ และในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จค่ะ วินาทีที่ประกาศผลการลงคะแนนเมืองที่ได้รับให้เป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในปี สองพันแปด คือปักกิ่ง เติ้งย่าผิงรู้สึกตื้นตันใจจนไม่อาจกั้นน้ำตาไว้ได้ค่ะ เธอเล่าว่าคนจีนทุกคนที่อยู่ณที่นั้นก็ซาบซึ้งใจจนน้ำตาไหลด้วยด้วยเช่นกันค่ะ การรอคอยอันยาวนานนะคะ ในที่สุดประเทศจีนก็ทำสำเร็จ นั้นเป็นความรู้สึกของเติ้งย่าผิงในตอนนั้นเธอบอกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจยิ่งกว่าตอนที่เธอได้เป็นแชมป์โลกทั้งหมดที่ผ่านมาอีกนะคะ เพราะว่านี่คือการยอมรับประเทศจีนของชาวโลกนั่นเองค่ะ ในวันนี้ที่ปักกิ่งได้เป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกอีกครั้ง เติ้งย่าผิงยิ่งภูมิใจมากๆที่ปักกิ่งได้เป็นเมืองแรกของโลกที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เติ้งย่าผิงก็ยังก้าวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เธอมุ่งมั่นทำงานการกุศล ช่วยเหลือสนับสนุนด้านกีฬา ส่งเสริมด้านสุขภาพของประชาชนชาวจีน เธอยังได้จัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนอุตสาหกรรมกีฬาเหอหนานเติ้งย่าผิงขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีเขียนหนังสือนะคะ ชื่อหนังสือของเธอคือชื่อว่าซินลี่ หรือว่าพลังใจค่ะ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของเธอนั่นเองนะคะ ในตอนท้ายนี้นะคะ เหล่าซือขอโค้ดคำพูดของเติ้งย่าผิง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจค่ะ เธอพูดว่า人生如球台，总有胜有败，只要不退场，就还有赢的希望。อีกรอบนะคะ人生如球台，总有胜有败，只要不退场，就还有赢的希望。ประโยคที่เธอพูดนี้นะคะ หมายถึงชีวิตคนเราเปรียบเสมือนโต๊ะปิงปอง มีชนะและก็แพ้เสมอๆ ขอเพียงไม่ถอนตัวก็ยังมีหวังชนะได้ค่ะ เติ้งย่าผิงเป็นผู้มีใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เรียนรู้จากข้อผิดพลาด สู้ไม่ถอย ไม่วิ่งหนีต่ออุปสรรคนะคะ เมื่อเธอทำได้ เราก็ทำได้เช่นกัน จริงไหมคะ好了，今天我们就聊到这吧。感谢大家收听，咱们下周见。ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันค่ะ。